เอ็ม โอ ยู มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีกับ สิบสอง โรงเรียนบริบาล การศึกษานอกระบบสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ อาจารย์ ดร.พลพันธ์ เลิศจันทรางกุล และ ดร.สุริยา สว่างแก้ว ผู้บริหารโรงเรียนเซ็นทรัลบริรักษ์อินเตอร์ จังหวัดอุบล และสุรินทร์ที่ได้ร่วมในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี กับโรงเรียนบริบาลการศึกษานอกระบบ สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ สิบสอง โรงเรียน โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วิทยา เบญจาธิกุล รองอธิการบดีฝ่ายบริหาร ได้กล่าวต้อนรับ และ ดร.ฐิตาภา เบญจาธิกุล ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายแนะแนว และประชาสัมพันธ์ เป็นตัวแทนอธิการประธานเซ็น เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้ โดยรายละเอียดเป็นอย่างไร เราไปฟังกันเลยค่ะ
ในนามของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะคะ รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่เราได้มามีการทำ เอ็ม โอ ยู กันในวันนี้กับ สิบสอง โรงเรียน โรงเรียนบริบาลนอกระบบของภายในการภายใต้การรับรองของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ เพื่อที่จะเราจะมาร่วมกันพัฒนาเด็กไทยเราให้มีการศึกษาในระดับปริญญาตรีได้ทั่วถึงนะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางโรงเรียนบริบาลก็คงจะรับนโยบายจากเราไป แล้วก็ช่วยกัน ให้โอกาสทางเด็กที่ด้อยการศึกษาหรือต่างจังหวัดที่อยู่ห่างไกลความเจริญได้เข้ามาศึกษาในกรุงเทพเพื่อจะได้มีโลกทัศน์ที่กว้างขึ้นนะคะ ก็ขอความร่วมมือและก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ได้มี เอ็ม โอ ยู กันวันนี้นะคะ ที่จะให้ทางโรงเรียนบริบาลเนี่ยนะคะ ได้ไปเชิญชวนหรือประชาสัมพันธ์ในตัวแทนของมหาวิทยาลัยเรา ให้เชิญชวนให้กับเด็กที่ได้การศึกษาหรือเด็กที่อยากจะมีความรู้ในระดับปริญญาตรีนะคะ เพื่อจบแล้วจะได้มีงานทำเพื่อไปพัฒนาครอบครัวพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไปอะค่ะ
ในส่วนผมก็คือเป็นตัวแทนแล้วก็เป็นตัวประสานให้กับโรงเรียนบริบาลทั้งหมด สิบสอง โรงโรงเรียนในสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการภายใต้โรงเรียนเอกชนนอกระบบ นะ ได้รับความอนุเคราะห์จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับโดยเฉพาะเมื่อเช้านะครับท่านรองอธิการนะครับก็ได้มา ปาฐกถาและก็ให้คำชี้นำ ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์แล้วก็ท่านผู้ช่วยอธิการมาในวันนี้ เราก็ได้มีโครงการดีๆโดยเฉพาะในส่วนของวิชาแล้วก็แผนก ในแต่ละสาขาของมหาลัยกรุงเทพธนบุรี โดยเฉพาะเป็นการที่บอกว่าตรงเป้าหมายนะครับ โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นคณะพยาบาลศาสตร์ วิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับ คณะสาธารณสุขหรือแขนงอื่นๆที่นักเรียนของเราในสาขา โรงเรียนบริบาล เพราะส่วนใหญ่ของเราเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จบการศึกษาคือวุฒิการศึกษาม หก เพื่อจะมาต่อยอดที่มหาลัยแห่งนี้ โดยเฉพาะเราเล็งเห็นในการศึกษาควบคู่กับการมีงานทำ และประกอบด้วยนะครับโครงการกู้ยืมเพื่อการศึกษา เราเล็งเห็นในส่วนของมหาลัยกรุงเทพธนบุรี ในโครงการศึกษาต่อยอดให้ทั้งเรียนต่อทำงานและสานฝัน ในส่วนที่เด็กของเราจะประสบผลสำเร็จ เหมือนวันนี้ก็จะมีส่วนบางท่านที่เป็นเจ้าของโรงเรียนนะฮะ โดยเฉพาะป้าเข่งเนี้ยนะครับ เป็นส่วนของโรงพยาบาลนะครับ เข้ามาเราจึงบอกว่าในเรื่องของวิทยาศาสตร์สุขภาพ ในเรื่องของเกี่ยวกับสุขภาพในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบห้า นะครับ โดยเฉพาะรัฐบาลมองเห็นในตรงนี้ เราจึงให้ทำการสอดคล้องในเรื่องของการเรียนต่อ และทำงานควบคู่นะครับ เพื่อเป็นการตอบโจทย์ในส่วนของครอบครัวของเด็กนักเรียนด้วย ผมจึงบอกว่าวันนี้ทั้ง สิบสอง บริบาล นะครับ ในสังกัดของโรงเรียนเอกชนนอกนอกระบบในกระทรวงศึกษาธิการ เราจึงได้พร้อมนะครับกันมาทำโครงการศึกษาต่อ และทำโครงการต่อยอดเพื่อการศึกษาในครั้งนี้ครับ